สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง YouTube ถามประกันกับหมวยนะคะสำหรับคลิปนี้หมวยก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ แบบ Universal Life นะคะ ในหัวข้อประกันไม่จ่ายหากฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรมจริงไหมสำหรับการฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรมนะคะ บริษัทจะไม่จ่ายเงินนะคะ ตามกรมธรรม์เมื่อปรากฏว่านะคะ ผู้เอาประกันภัยฆ่าตัวตายโดยใจสมัครภายใน1ปีนะคะ ภายใน1ปีนะ ถ้าเขาฆ่าตัวตายภายใน1ปี นับตั้งแต่วันเริ่มมีผลคุ้มครองตามกรมธรรม์เลยนะคะ หรือหากว่ามีการต่ออายุกรมธรรม์ ให้นับตั้งแต่วันเริ่มมีผลคุ้มครองตามการต่ออายุกรมธรรม์นั้นๆด้วยค่ะ หรือวันเริ่มมีผลคุ้มครองตามการกลับคืนสู่สถานะเดิมของกรมธรรม์ครั้งสุดท้ายนะคะ หรือวันที่บริษัทอนุมัติค่ะ ให้เพิ่มจำนวนเงินเอาประกันภัย กรณีที่ลูกค้าขอเพิ่มจำนวนทุนประกันนะคะ ทั้งนี้นะคะก็เฉพาะในส่วนของจำนวนเงินเอาประกันภัยที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะ ความรับผิดของบริษัทเนี่ยจะมีเพียงการคืนเบี้ยประกันภัยหลักนะคะ ประกัน ส่วนออมเพิ่มเติมเข้ามาแค่นั้นเองค่ะ และก็ค่าใช้จ่ายการต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยที่ได้รับชำระครั้งสุดท้ายและหักด้วยเงินที่ถอนออกจากมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ประกันภัยสุทธิหากมีนะคะ หากมีนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าผู้เอาประกันภัยนั้นถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายโดยเจตนา ความรับผิดของบริษัทจะมีเพียงแค่คืนเงินมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ประกันภัยสุทธิให้แก่ทายาทของผู้เอาประกันภัยค่ะ ในกรณีที่ผู้รับประโยชน์นะคะมากกว่า1คน หากผู้รับประโยชน์คนใดไม่มีส่วนร่วมนะคะในการฆ่าผู้เอาประกันภัยโดยเจตนา บริษัทก็จะจ่ายจำนวนเงินเสี่ยงภัยสุทธินะคะหรือจำนวนเอาประกันภัยอะค่ะและมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ประกันภัยสุทธินะคะให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ที่ไม่มีส่วนร่วมนะคะในการฆ่าผู้เอาประกันภัยตามส่วนที่เขาควรจะได้รับนะคะ และจะคืนมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ประกันภัยสุทธิเฉพาะส่วนของผู้รับประโยชน์ที่ฆ่าผู้ประกันภัยให้แก่ผู้รับประโยชน์ที่ไม่มีส่วนร่วมในการฆ่าผู้เอาประกันภัยตามสัดส่วนด้วยเช่นกันค่ะ แต่หากว่ามีหนี้สินใดๆนะคะคงค้างภายใต้กรมธรรม์ประกันภัยนะคะ จำนวนเงินดังกล่าวจะถูกหักออกจากจำนวนเงินอันจะพึงจ่ายคืนให้กับผู้รับประโยชน์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้เอาประกันภัยนะคะที่ทำประกันชีวิตในแบบ Universal Life นะคะ ก็เหมือนฝากติดตามเพจ ช่อง YouTube ถามประกันด้วยนะคะ หากมีข้อมูลนะคะ จะสอบถามหรือแบ่งปันข้อมูลกันก็สามารถฝากข้อความนะคะทิ้งโน้ตไว้ได้ที่ใต้โพสต์หรือคลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้เหมยก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ